สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋พามาชมผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เป็นงานทอมือ 3 ตะกอ ลวดลายที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลายโฮแปรคะนอง โดยการที่เรานำลวดลายตกแต่งของลายโฮคือโกนกระเอ็ดลูกออสแล้วก็หางกระรอกนะคะ มาทอคั่นกับลายแหวนเพชรนะคะสำหรับผืนนี้ลายแหวนเพชรเนี่ยก็ถือเป็นลายโบราณลายมงคลอีกลายหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลย เป็นโทนสีสุรินทร์ค่ะพี่ขาโทนสีแดงผ้าสวยมากเนื้อแน่นมาก เป็นผ้าไหมแท้แน่นอนงานทอมือกี่โบราณ ผืนนี้คุณยายทอมาให้ยาวทั้งหมด 4 เมตรนะคะ คือ 2 ผืน พี่ๆสามารถรับ 2 ผืนทั้ง 4 เมตรเลยก็ได้ ตัดชุดสวยๆได้ชุดหนึ่ง หรือว่าจะรับเพียงผืนเดียวก็ได้ ราคาพิเศษตามเดิมเลย 2,900 บาท ผืนนี้เอ๋ยังไม่ได้อบอาบน้ำยาให้เนาะเดี๋ยวเอ๋จัดการให้เลยนะคะพี่ค่ะแล้วราคานี้พิเศษที่สุดและเอ๋จัดส่งฟรีด้วย พี่ท่านใดสนใจชื่นชอบ คลิกทักที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอ๋ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ